สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ฉีดเอาฉีดเอา อ่าไม่มีกับไปเลยมาฉีดเอาอยู่นี่เลย
มาลามา
ไปล่างขบวนไปมันจะแค่อันนี้เพิ่นไปล่างขบวนเลย ไปล่างขบวนนู่นเลยฉีดฉีดเอา เออเอามันจะแค่พื้น ไปพุ่นไปขบวนไม่ต้องนอนดอกฉีดเอา ไปอืม
มามาลามา
เอา ล่างหน่อยล่างหน่อย อาบน้ำ
มาลง มาลงละ
คุณชาย เยอะๆๆคุณชาย คุณชายของเรา อืม เขื่อนมันอยู่ทางไหนเนาะ ถามเป็นว่าเขื่อนมันอยู่ทางไหน รัตนะนี่เขื่อนมันอยู่ทางไหนเนาะครับอาจารย์ เขื่อนอยู่ทางไหนเนาะ ครับ โอ้ฝายเห็นดี ครับบ่แม่นเขื่อนดอกเนาะ ยังว่าผมก็ยังว่าบ่แม่นเขื่อนนะ เอ้า ล้างเอาถูเอาเออ ไปล้างไตมันแคะของเขา
มาลามา
ลงไป ใส่ท้องนึงใส่ท้อง อ่า กินอะไรไปถั่วถีบตัวแดนนี่ ไปกินเอา โน่กินต้นจากใครจะกินบ่กินนี่กินเป็นตินี่ เอา เอาอาบให้คุณชายหางยาวแล้ว ไม่มีแปลงมานี่คุณชาย ถอยสวัสดีครับก่อน
ครับผม
ถอยละ
ถอยมาถอยถอยมาถอย
เออ
เดี๋ยวนะ
เออ แปลงไม่มีคัด เดี๋ยวไปเจอแปลงก็ซื้อเอา หาแปลงคัดเอามามาดูว่า
ไปกินตรงไหมลูก
มา มาละมา มาเลยมาไต่ท้องกัน
กินแล้ว
เอามา มาใช้มา นี่นี่ ฮะเบนมา นี่เบนถุง นี่ของกินนี่ เอาเออบนสมุดเออ เออตัวล่างตัวตัวล่าง
โอ้โหแล้วเตาล่างมักเออเตาล่าง
อืม วันนี้ก็พามาหากินหญ้าอาบน้ำวัด อาบน้ำวัดนะครับผม อาบน้ำที่วัดเด็กวัดช้างเด็กวัด เข้ามาฮะ ตัวแดงนะตั้งแต่มาแต่โคราชนี่ยังไม่ได้ขัดเลย ยังไม่ได้ขัดตัวเลยนะครับ ดินแดงติดเลยดินแดงโคราช นี่สิ้นเดือนนี้นะประมาณที่สามสิบนะครับสามสิบนี้ก็จะแห่งาน ศรีสะเกษนะครับผมไป วันที่ห้าก็ไปร้อยเอ็ดนะครับผมวันที่ห้านี้ก็ไปร้อยเอ็ดนะครับคุณชายก็ออกออนทัวร์ ไปร้อยเอ็ดอีกนะครับผมฮ่าฮ่า คุณชายของเรา มาลูกมา มาละมา สายหล่อครับผมสายหล่อ ขัดตัวหน่อยก็จะดำนะอ้วนนะครับผม มานี่มา โอ้ โอ้ คืออ้วนแท้ดูอ้วน คุณชายโอ้ยแต่แดงโพดแดงโพดดินแดง สนิม <laughs> คุณชายเป็นสนิม นะ อืมเล็มหญ้านะครับผม เล็มหญ้าคืองัวเลยเนาะ หญ้าสั่นๆกินเนี่ยไม่ได้คุณชาย เล็มหญ้าดี เอามาปล่อยเล็มหญ้าอยู่บริเวณวัดนะครับผมนี่ มาเลี้ยงเอาร่มไม้เย็นๆร่มไม้เยอะแยะ ช่วงเย็นๆนี้ก็มาปล่อย เดินเล่น อยู่กับที่เดี๋ยวก็เครียด ไปไกลๆก็เรียกมาได้นะชายเรียกง่ายอยู่ จะออก จะออกจากวัดแล้วไปแล้ว โอ้ไปกินบริเวณนู้นหญ้าเยอะสวย ครับ โตไวเหมือนกันนะมาอยู่กับคุณตานี้ได้ ได้สัก สี่ห้าเดือนแล้วนะแต่ก็โตไวเหมือนกันนะชายได้สี่ปีแล้วนะครับผม สี่ปีแล้วก็โตไวเหมือนกันนะ เด็กชายอายุสี่ขวบนี่ก็โตไวเร็วเหมือนกัน ดูเดินไปทั่วดูเดินไปทั่ว เดินมั่วเลยมามามาชายมา มา มาลงมา มา มามา สวัสดีครับ เอฟ ซี ก็เลิกสวัสดีครับก็เร็วมา มาสวัสดีครับก็เร็วสวัสดีครับครับสวย สวยสวยแล้วสวย สวยสวยลูกสวย ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับ